สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาดูคอกหมูกลางทุ่งนาแบบนี้เลยค่ะ ไปกัน
บรรยากาศยามเช้าค่ะ นี่คือแม่พันธุ์แลนเรดเลือดร้อยจากสมเด็จ ลักษณะการทำคอกแม่พันธุ์แบบประหยัดงบค่ะ ใช้ไม้ยูคา แล้วก็ก่ออิฐขึ้น2ชั้นแบบนี้เลย ดูที่ดื่มน้ำนะคะ นี่ประมาณนี้แล้วก็ซื้อถังใบละ100มา ตั้งให้มันสูงขึ้นแล้วก็ตักน้ำแบบอัตโนมือ ใส่น้ำเข้าไปได้เลย เพื่อที่จะให้น้องหมูของเรามีน้ำได้ดื่มที่เพียงพอต่อวัน ลักษณะคอกหมูของเรานะคะ เป็นตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาด้วย กระท่อมคนบ้านคนด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ถือว่าใกล้บ้านคนมากเท่าไหร่ ตั้งอยู่ที่สวนนะจ๊ะ นี่อันนี้แม่พันธุ์2สาย ไทยเดนมาร์กนะคะ1ถังสามารถใส่น้ำให้หมูได้ดื่ม2ตัวเลยทีเดียวน้องไก่ก็มาคอยกินเศษอาหารค่ะคอกต่อมาเป็นแม่สาวค่ะ รอผสม เราก็จะปล่อยโล่งๆอิสระแบบนี้ไปก่อน ถ้าผสมติดเดี๋ยวเราจะติดคอกแม่พันธุ์เพื่อเวลาที่เขาคลอดลูกนะคะ มันจะได้ลดการสูญเสียของลูกหมูนะคะ ลดการทับลูกตัวเองเป็นแม่พันธุ์2สายค่ะ ต่อมา นี่เป็นคอกที่อนุบาลไว้ค่ะ น้องไก่ก็จะมารอกินเศษอาหารเหมือนเดิมทุกวันเลยเลี้ยงทั้งหมูเลี้ยงทั้งไก่ ถังน้ำ1ใบเช่นเดียวกัน ให้กินได้2คอกมาฝั่งนี้ค่ะ หมูสาวดูหลอกเลือดร้อยค่ะ จากคมน้อย101นี่ก็ต้องเติมน้ำนะคะ เราจะเติมน้ำทุกวันเลยวันละถัง2ถังค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ดูหลอกสีดำ ส่วนด้านนู้น แลนเลสเลือดร้อยค่ะ กำลังอนุบาลไว้ เป็นคอกอนุบาลที่เราทำขึ้นเองเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องใช้เหล็ก ทดลองเลี้ยงไปก่อน ถ้าเราลงทุนสูงนะคะ ช่วงนี้หมูราคาตกต่ำ ฉะนั้น อะไรที่พอลดต้นทุนได้นะคะ เราก็จะหาวิธีการช่วยลดต้นทุน คอกก็ลดต้นทุนเหมือนกันนะคะ ใช้ไม้ยูคา อาหารเราก็ ผสมเองเช่นเดียวกันแน่ เดี๋ยวจะพามาดูอีกทางหนึ่ง อันนี้ต้องกันแดดไว้นะคะ บังแดด เพราะว่า อะไรเอ่ย ช่วงเย็นๆนะคะ ช่วงเย็น แดดก็จะส่องถึงน้องหมูของเราก็เลยต้องเอาเสื่อเก่าๆมาล้อมเขาไว้ มาดูทางนี้ น้องนกก็มานะ นั่นไง นั่นไง น้องนกมากินน้ำ แลนเลสเลือดร้อยค่ะ สายสมเด็จ 0405 ผสมกับแลนเลสคูขันค่ะ แน่นจอเลย ยังไม่ได้ปล่อยนะคะสำหรับใครที่สนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ติดต่อได้เลยค่ะ ราคาย่อมเยาช่วงนี้หาซื้อง่าย ราคาสบายกระเป๋าด้วย ก็ให้กินอาหารผงผสมอาหารเม็ดนะคะ กินดี และนี่ก็คือบรรยากาศคอกหมูบ้านนาของเราค่ะ ถ้าเป็นคอกเดี่ยวก็จะแคบนิดนึง แต่ก็ พออยู่ได้นะคะ 2 เมตรครึ่งคูณ เมตร80หรือเมตร90เนี่ยแหละ กะประมาณเอานะคะ อันนี้เป็นคอกอนุบาลนะทุกคน แน่นและแน่นและ แล้วเราก็จะปล่อย ช่องให้เขาออกไว้ไปวิ่งเล่นนะคะ แต่ว่าต้องล้อมค่ะ ล้อม2ชั้นเลย นี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เราล้อมไว้2ชั้นค่ะ เพราะว่าน้องหมูจะได้ออกมาวิ่งเล่นข้างนอก เดี๋ยวเย็นๆเขาจะออกมา นี่
เป็นความสุขยามเช้านะคะ ทุกเช้าทุกเย็น นี่